บีมวรานิชค่ะ หลังพ่อของลูกหายไปขอกลับมาเจอ ลูกโตแค่ไหนก็ไม่ขออดีตสามีเซ็นรับรองบุตรแม้ค่าใช้จ่ายเยอะลูกคนเดียวเลี้ยงได้ค่ะ บีมวรานิชหลังพ่อของลูกหายไปขอกลับมาเจอ กลายเป็น single mom แบบตั้งใจนะคะสำหรับสาวบีมวรานิช จิราโรจน์เจริญค่ะ ลูกสาวของดีดอกมะดันตลกชื่อดังที่จากไปเมื่อหลายปีก่อนนั่นเอง หลังจากตั้งท้องกับแฟนหนุ่มนอกวงการแต่ไม่สามารถใช้ชีวิตร่วมกันแบบครอบครัวได้ ตอนนี้ในทางด้านของสาวบีมกลายเป็น single mom เต็มตัวกันแล้วเลยค่ะ เลี้ยงดูลูกชายอย่างน้องโซคนเดียว งานนี้เมื่อมีโอกาสได้เจอสาวบีมทางทีมงานก็ไม่พลาดที่จะสอบถามเรื่องราวแล้วค่ะ คุณแม่เนี่ยเลี้ยงเดี่ยวโดยทางด้านของบีมก็บอกพ่อของลูกชายมีการส่งเสียหรือได้เจอกันบ้างหรือไม่ เธอเปิดใจเลยนะคะว่า คือลูกเนี่ยเริ่มรู้เรื่องแล้วเคยถามเรื่องพ่อไหม ทางด้านของเธอก็บอกไม่นะ แต่ว่าเขาก็อยู่ในวัยที่เขารู้ว่าคนนี้ป๊าป๊า นี่คือพ่อ ซึ่งเขาเองก็ไม่ได้มาถามหรืออะไรนะ แต่เขาจะรู้ว่าคนนี้คือพ่อ มีการเตรียมคำตอบไปบ้างไหม ถ้าถามถึงพ่อ ก็คิดไว้แล้วค่ะ พอถึงวัยหนึ่งที่เราต้องดูกันในช่วงวันนี้ก็เป็นคำพูด พูดอย่างไรให้เข้าใจ ทางคุณพ่อติดต่อมาอยากเจอลูกไหม ตัวบีมเนี่ยไม่อยากให้เจอในเวลานี้ด้วยค่ะ เพราะว่าไม่อยากให้ลูกสับสน ว่าทำไมพ่อแม่ไม่อยู่ด้วยกัน อยากให้เขาจำภาพว่ามีคุณยาย มีน้า มีแม่และตัวของเขาเอง แต่พอถึงวัยหนึ่งที่เข้าโรงเรียนต้องดูต่อไปว่าเขาจะถามว่าอย่างไร แต่เขาก็มีติดต่อมาบอกว่าอยากเจอลูก แต่พอบีมบอกว่าไม่พร้อม เขาก็ไม่เซาซีอะไร ก็มีหายเงียบไปเป็นปีเลยค่ะ ไม่เคยคุยถึงเรื่องลูกบ้างหรอ ไม่ได้คุยกันเลยค่ะ ถ้าคุยก็คุยทางไลน์ ล่าสุดคุยกันในช่วงวันเกิดลูก เขาอยากเจอแต่เรายังไม่พร้อม เพราะเราก็ชัดเจน เราเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว เราจะเลี้ยงเอง นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เจ้าตัวออกมาเปิดเผยค่ะ